สวัสดีครับเพื่อนชาวท้ายสวนม่วนเกษตรและเพื่อนที่รักการทำสวนทุกท่านครับ วันนี้พาเพื่อนๆเข้าโรงเรือนอีกครั้งนะครับ มาดูการปลูกผักในโรงเรือนนะครับ แต่ช่วงนี้บางครั้งผักในโรงเรือนนะครับ มันมีมดตัวเล็กๆอะครับ พาเพลี้ยพาพวก สัตว์ที่ทำลายยอดทำลาย ต้นพืชที่เราปลูกอยู่นะครับ ก็เลย ทำการขุด เป็นบ่อลงไปนะครับ ประมาณสัก 30 เซนนะครับ แล้วปูด้วย พลาสติกนะครับ พลาสติกโรงเรือนนะครับ ที่เราซื้อมาเป็นผืนใหญ่ๆนะครับ ปูลงไปเลยนะครับ เราใช้อิฐบล็อกวางทับ ก่อนจะวางทับอิฐบล็อกก็ หาอะไรรองอิฐบล็อกทีนะครับกันอิฐบล็อกเป็นคมนะครับ อาจจะทำให้ พลาสติกที่ปูเป็นพื้นน้ำ รั่วได้นะครับ วางอิฐบล็อกแล้วก็วางกระถาง นะครับ วางกระถางปลูกต้นไม้นะครับ อันนี้ผมปลูกแตงไทยไว้นะครับเพื่อนๆ ก็ได้รับประทานลูกแล้วนะครับ เอาไว้ จิ้มกับพวกน้ำพริกนะครับ เครื่องเคียงนะครับ แต่การ ปลูกอะไรในมุ้งนะครับ ในโรงเรือนต้องมาช่วยผสมเกสรนะครับ เวลาดอกเขาบานอย่างนี้นะครับ ต้องช่วยผสมเกสรไม่งั้น ผลก็จะไม่ติดนะครับเพื่อนๆ นี่อีกแปลงหนึ่งนะครับ เป็น ถั่วฝักยาวนะครับเพื่อนๆ เพลี้ยนี่ชอบมากเลยนะครับ พอเราปลูกอย่างนี้แล้วก็ จะไม่มีอะไรเข้ามารบกวนนะครับ ในช่วงนี้พวก แมงหวี่ขาวก็ยังไม่ค่อยมานะครับ เนี่ยครับ จะเห็นว่า ต้นเถาสะอาดมากเลยนะครับ ส่วนที่เราโยงไว้เป็นร้านนี่นะครับ เราก็ใช้เชือกผูกกับด้านบน โครงของโรงเรือนนะครับ แล้วตรงนี้นะครับ เป็นยางเหนียวๆนี่นะครับ เป็นยางสำหรับดักแมลงวันนะครับ ที่เราซื้อเป็นกระดาษเป็นแผ่นๆนะครับ เอามาหุ้มแล้วก็ดึงออกนะครับ กันมดไต่ขึ้นมาจากด้านบนนะครับ กันมดลงมาตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ใช้ยางจับแมลงวันนะครับ มาทำ ส่วนช่วงเช้าๆนะครับ ก็มาบีบดอกนิดนึงนะครับ บีบเบาๆ ช่วยผสมเกสรนะครับ ไม่งั้นก็จะไม่ติดอีกเช่นกันนะครับ เพื่อนๆ นี่ครับ ติดฝักแล้วนะครับถั่วฝักยาวนะครับ เนี่ยครับทำลักษณะนี้เลยนี่หล่อน้ำด้านล่างเช่นกันนะครับ การที่เราใช้กระถางไม้ก็ดีอย่างนะครับ เวลาอากาศร้อนๆรากที่เขามาอยู่ริมๆกระถางมันจะไม่ร้อนนะครับทำให้พืชไม่สะดุ้งนะครับพืชผักไม่สะดุ้ง ไม่ชะงักการเจริญเติบโตนะครับ เพื่อนๆนี่ครับ นี่คือถั่วฝักยาวที่พรุ่งนี้ก็ตัด เอาไปทานได้แล้วนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยต้องผสมเกสรช่วยนะครับ บีบดอกเบาๆนะครับเพื่อนๆ นี่ครับติดหมดแล้วนะครับ ครับท้ายสวนม่วนเกษตรครับ เรารู้มาบอกหมดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ